เรื่องนี้เหมือนกับที่เมื่อกี้น้องอันได้ได้ร้องเพลงนะครับ ที่บอกว่า จงขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับ เราไม่ได้ขอบถ้าเรามีเกิดเรื่องชั่วร้ายในชีวิตของเราเนี่ย เราไม่ได้ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าจะทำเรื่องชั่วร้ายในชีวิตของเรา แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้สิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น สิ่งต่างเกิดขึ้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดขึ้น เพื่อไม่ใช่เพื่อพระองค์แต่เพื่อตัวเราเองนะครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะครับ ชีวิตคริสเตียนเนี่ยกับ ต้องเรียกว่าชีวิตคริสเตียนกับคนที่ไม่ใช่คริสเตียนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่แตกต่างนะครับ ที่ควรจะเห็นชีวิตของเราก็คือว่า เราไม่ได้ เราไม่ได้ คือเวลามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย คนที่ไม่ใช่คริสเตียนเนี่ย เขาจะกังวล แล้วก็เครียดแล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เรามีพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเจ้าก็บอกเราไว้ในหลายๆวิธีนะครับ ใน พระธรรมข้อหนึ่งที่พระเจ้าบอกเราว่า อย่าได้กระวนกระวาย นะครับคำว่าอย่าได้กระวนกระวาย แปลว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องคิด เราต้องคิดต้องวางแผน แล้วก็นำแผนนั้นไปปฏิบัตินะครับ ก่อนวางแผนเราก็ ขอพระเจ้า นะครับ แล้วอะไรจะเกิดขึ้น พระเจ้าจะให้เกิดขึ้นเอง ผมยกตัวอย่างว่าหลายๆคนอาจจะมีเรื่อง รุนแรงในชีวิตนะครับ ตัวผมเองก็เช่นกันนะครับ เอ่อผมเองเนี่ยเป็นผู้สนับสนุน ให้กับบ้านเด็ก อยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักของอาจารย์พิมพา นะครับ เอ่อและตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคริสตจักรนะครับ ชื่อว่าคริสตจักรพระเยซูนำพระพร บ้านที่เขาพักเนี่ยเรียกชื่อบ้านหลังนี้ว่าบ้านทิโมธี นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา บ้านหลังนี้ถูกเจ้าหน้าที่พัฒนามนุษย์ และพร้อมทั้งกอรมน เรียกว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านต้องเรียกว่าเรากำลังถูกข่มเหงนะครับ เขาจับเด็กในบ้านไป ทั้งหมด เก้า คน เด็กเหล่านี้ทั้ง เก้า คนเนี่ยเป็นเด็กที่มีแม่ ทุกคน แล้วแม่ทุกคนที่เป็นของลูกทั้ง เก้า คนเนี่ย ก็เป็นสมาชิก ในคริสตจักร แล้วก็เป็น เด็กนี่อายุน้อยมากนะครับ ห้า ขวบ หก ขวบ เจ็ด ขวบ แปด ขวบ เด็กทั้งหมดเนี่ยถูกจับไป นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ถามว่า ไอ้เหตุการณ์แบบเนี้ย เราถูก เจ้าหน้าที่พัฒนามนุษย์ที่เขาเกลียดชังเรา ในพระคัมภีร์เนี่ยก็จะมีการพูดบอกว่าในยุคสุดท้ายเนี่ย คนก็จะเกลียดชังเราโดยที่ไม่มีสาเหตุ นะครับผมถามว่าถ้าลูกๆของพวกเรา โดนจับไปแล้วเราพยายามไปวิ่งเต้น แล้วเรายังไม่ได้ลูกนี้กลับมาเนี่ยพวกเราจะกังวลไหมครับ เราคงจะนั่งไม่ติดกันเลยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเวลาเกือบเดือนแล้ว นะครับ แล้วข้อสำคัญคือไม่รู้ว่าเด็กอยู่ที่ไหนตอนนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเด็กเนี่ยอยู่ที่ไหน ฝั่งของเขาก็จะบอกว่าเขาได้ทำการช่วยเหลือเด็กออกจากขุมนรก ในขณะที่ฝ่ายเราบอกว่าเขานำลูกๆของเราไปขังนะครับ เหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ อาจารย์พิมพาเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นผู้สนับสนุนเนี่ย อาจารย์พิมพาก็ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ก็แกก็แจ้งมาที่ผม ผมก็พยายามใช้ connection ทั้งหมด ที่มีนะครับไม่ว่าจะระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่จะระดับ ระดับไหนก็แล้วแต่นะครับจะระดับชาติระดับอะไรก็แล้วแต่เราก็วิ่งมาหมดแล้ว มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเดินเข้าไปอยู่ในแดนสนธยา นะครับวันหนึ่งเราเดินเข้าไปในแดนสนธยา แล้วเราก็พบว่าเฮ้ยมันมีทางออก พอเรากลับมาเรากลับมาเจอวันในวันรุ่งขึ้นว่าไอ้สิ่งที่เราพบเนี่ยมันกลับมาเริ่มต้นใหม่ คือเราเริ่มนับหนึ่งทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วผมเนี่ยผมเนี่ยผมเป็นนักธุรกิจ ผมไม่คุ้นเคยกับวิธีแบบนี้ วิธีของผมคืออยากจะทำอะไรก็วางแผนวางแผนแล้วก็เดินไปตามแผนถ้าแผนนี้ไม่สำเร็จก็กลับมาแก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่ แต่นี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นวิธีที่เราต้องพึ่งพิง พึ่งพิงทุกคน คนที่เราไม่รู้จักผมเดินเข้าไปในศาลปกครองผมไม่รู้จักใครแม้แต่คนเดียว เราเดินเข้าไปในศาลปกครองและจนเราสามารถค้นเราสามารถเข้าถึงตัวรองอธิบดีได้ แต่ก็ไม่มีใครที่ช่วยเหลือเราได้ เราเข้าไปหาใครต่อใครเข้าไปหาองค์กรพิทักษ์เด็กเข้าไปหาหน่วยงาน เอ็น จี โอ เข้าไปหาใครต่อใครที่คิดว่าช่วยเราได้แต่เรื่องมันก็ไปอย่างเชื่องช้า นะครับ ตอนนี้ วันอังคารที่จะถึงนี้ เราก็จะเริ่มทำการฟ้องร้องใหม่ ฟ้องร้องกล่าวหาที่เขาทำผิดต่อเรา แล้วก็ฟ้องหาเออแล้วเราก็จะฟ้อง ขอไต่สวนฉุกเฉิน เรื่องนี้มันสอนอะไรเราบ้าง สำหรับผมนะครับมันสอนให้รู้ว่า เหมือนกับที่พระเจ้าบอกเราว่า อย่าได้กระวนกระวาย นะครับแล้วเราจงขอบคุณพระเจ้าทุกกรณี ลูกเราถูกจับตัวไปเราต้องขอบคุณไหม เราไม่ต้องขอบคุณครับ เราไม่ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ลูกเราถูกจับไปแต่เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางความทุกข์ยากแล้วยังมีความรู้สึกขอบพระคุณได้อย่างไร ในพระธรรมสดุดีเนี่ยจะสอนเราแบบนี้ ถ้าเราเชื่อ ว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเรา ในขณะที่เราแทบจะไม่มีความหวังแล้ว แต่เรายังคงเชื่อ อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกว่าพระคุณ ถ้าเราเชื่อ เพราะว่าเรารู้ว่าจะมีคนช่วย ถ้าพอไม่มีคนช่วยเราจะไม่ขอบคุณ อย่างนี้เราไม่เรียกว่าความเชื่อนะครับ อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าความศรัทธานะครับ เวลาพระเจ้าให้เราขอบพระคุณเนี่ย พระเจ้าให้เราขอบพระคุณแม้กระทั่งในเวลาที่เราไม่มีความหวังนะครับ ผมมองเหตุการณ์นี้ยังไง ผมมองเหตุการณ์ว่าใช่ อันนี้เป็นต้องเรียกว่าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเป็นความซวยของเรานะครับ เป็นความซวยที่เราอยู่กับผู้คนในโลก คนที่อยู่ในโลกเราเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เกลียดชังเรา ถามว่าเจ้าที่พระดามนุษย์เนี่ยเขาเกลียดเราเรื่องอะไร เด็กแปดคนเนี่ยมีอยู่สองคน ที่แม้กระทั่งเจ้าอาวาสของวัด ไม่สามารถเลี้ยงเองได้ ยังต้องมาฝากเราที่เป็นคริสเตียนไว้ เหตุการณ์นี้บอกอะไรเรา เหตุการณ์นี้บอกให้เรารู้ว่า แม้กระทั่งพระก็ยังเชื่อว่าคริสเตียนเรา เป็นคนที่พระเจ้า พึ่งพึ่งพาได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราย้อนเหตุการณ์นี้กลับไปสู่ชีวิตประจำวันของเราบ้าง สำหรับนักเรียนเนี่ยเหตุการณ์นี้คืออะไร สำหรับนักเรียนก็คือ จะสอบได้ไหม เรียนจบแล้วจะมีงานทำไหม ถ้าสำหรับพ่อค้าแม่ขายเหตุการณ์นี้บอกอะไรเรา เขาจะกู้เงินได้ไหม กิจการเขาจะไปต่อได้ไหม เขาจะขยายกิจการเขาต่อได้ไหม ถ้าเป็นแม่ค้าพ่อค้า สิ่งเหล่านี้คือคำถาม แล้วถามว่าในชีวิตเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเวลาเราเจอเรื่องแบบนี้เรากังวลไหม เรากังวลไหมครับ คุณอรุณวรรณกังวลไหม กังวล มาถามว่าถ้าเรามีพระเจ้า แล้วพระเจ้ารู้ว่าเรากังวล คุณคิดว่าพระเจ้าจะรู้สึกไงบ้างครับ แสดงว่าพระเจ้านี่ไว้ใจไม่ได้ เราจึงถึงต้องกังวล ในเมื่อพระเจ้าเขารับปากเราแล้ว พระเจ้ารับปากเราหรือเปล่า พระเจ้ารับปากเราว่าไง
พระเจ้า
พระเจ้าบอกว่าถ้าเราอยู่กับเจ้า ไม่มีใครทำอะไรเจ้าได้
เอเมนฮาเลลูยา
ใช่ไหมครับ ผมมองเรื่องนี้เหมือนกับ ถ้าเรามองเป็นวันๆนะครับ คือว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ดี พรุ่งนี้เป็นวันที่แย่ยิ่งกว่าอีก แต่วันมะรืนนี้เป็นวันที่ดียอดเยี่ยม แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ไม่ถึงวันมะรืนครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ถึงแค่เย็นวันพรุ่งนี้ แล้วก็ถอดใจซะก่อน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่ผมอยากแบ่งปันก็คือ เราเป็นคริสเตียน เราควรจะมีชีวิตที่ทำให้คนอื่นเห็น นะครับ เราจะเรียนพระคัมภีร์เก่งขนาดไหน เราจะอะไรขนาดไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องดี แต่สิ่งที่ดียิ่งกว่านั้น นะคือการที่เราสามารถนำพระคัมภีร์เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้
Amen.
ถ้าทุกคนเห็นชีวิตเราไม่กังวลนะครับ เราวางใจก็จะรู้ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยมีจริง
Amen.
ทุกวันนี้ผมอ่านสดุดีนะครับ ผมอ่านพระคัมภีร์เนี่ยจบเล่มมาหลายรอบแล้ว รอบนี้ผมอ่านไปถึงสดุดี ตอนนี้อยู่ในช่วงร้อยบทแรก ในร้อยบทแรกเนี่ยจะพูดถึงเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ พระเจ้าพูดกับผมทุกวัน ในร้อยบทแรกเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ร้อยบทแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องส่วนใหญ่เป็นสดุดีของเดวิดนะครับ ช่วงที่เดวิดเขาพูดถึงเขาถูกข่มเหงเขาต้องหนีภัย แม้กระทั่งจากลูกตัวเองคือจากอับชาโลม หรือแม้กระทั่งจากซาอูลนะครับ แล้วเขาก็มองว่าเขาขอพระเจ้าให้ช่วยลูกเขา เขากำลังหลบหนีก็เขาขอพระเจ้าช่วยลูกเขา ก็เหมือนกันคนชั่วกำลังทำร้ายเรา เราก็ขอให้พระเจ้าเนี่ยลงโทษเขา เราลงโทษเขาเองไม่ได้ แต่พระเจ้าจะเป็นคนลงโทษเขาเองนะครับ ผมขอแบ่งปันเพียงแค่นี้ครับ
Amen.